สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวัด Imagine Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีสาระกันนิดนึงนะครับ วันนี้ขอเวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ ได้รู้จักกับ ตัวเลขต่างๆบนยางนะครับ วันนี้เราจะมาดูคร่าวๆกันนะครับ ตัวเลขต่างๆบนยางนี่บ่งบอกอะไรบ้างนะครับ ที่จะดูหลักๆเลยก็คือมีตามนี้เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับที่เราเห็นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับกล้องไม่ชัดนี่ฮะ 195/50 R15 นี่ฮะหลักๆที่เราดูก็คือ 195 นี่จะเป็นการบอกความกว้างของยางนะครับ ก็คือเป็นมิลลิเมตรนะครับ ความกว้างนี่ดูจากไหนครับนี่ฮะหน้ายางนะครับนี่ฮะก็คือจากจุดนี้นะครับไปถึงจุดนี่ฮะหน้ายางด้านในนี้นะครับ คือความกว้างนะครับ ความกว้างของยางเส้นนี้ก็คืออยู่ที่195 195มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ 50 นี่คืออะไร 50 นี่ก็คือ ความสูงนะครับ ก็คือคิดง่ายๆ คือเป็นเขาถ้าตามวงการเขาเรียกกันว่าซีรีส์ของยางนะครับ วิธีการคิดก็คือเอา 195 คูณด้วย 50% 50% ก็คือจะได้ออกมาเป็นอยู่ที่ประมาณ 9 97 ก็คือมิลลิเมตรเนี่ยเป็นความสูงของยางนะครับ จะได้ประมาณ 9 97มิลลิเมตรจะได้เป็นความสูงของยางนะครับ แล้วก็ R ตัว R นี่คืออะไร ตัว R นี่คือเป็น รัศมีนะครับ หรือเรียกง่ายๆคือขอบ เราเรียกขอบเพราะอย่าง R15 นี่คือเป็นขอบ 15 นะครับเนี่ยแล้วก็ ไอตัว R ตัวนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกของ เขาเรียกว่าอะไร ชนิดของยางนะครับ ณ ปัจจุบันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรเดียนเกือบ 100%หมดแล้วนะครับนะฮะ R15 ก็คือขอบ 15 นะครับ และจุดสำคัญหลักๆ เลยที่จะดู ยางหมดอายุหรือไม่หมดอายุนะครับ เนี่ย ก็คือตรงจุดนี้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาก่อนหายากจริงๆ อยู่ตรงไหน นี่ฮะตรงนี้นะครับนี่ครับ มองเห็นไหมครับ นะฮะ ตัวนี้มองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนะครับ นี่ครับ ตัวเลข 4 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวบ่งบอก อายุของยางนะครับ 2 ตัวแรกนี้นะครับ 2 ตัวแรกนี้ก็คืออย่างอันนี้เป็น 1616 2 ตัวแรกก็คือสัปดาห์ที่ผลิตนะครับ ก็คือสัปดาห์ที่ 16 ของปี แล้วก็ 2 ตัวท้ายก็จะเป็น ปีคริสตศักราชที่ผลิตนะครับ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 16 นะครับ เดือนหนึ่งมี 4 สัปดาห์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เดือนเมษายนนะครับ เวลาท่านผู้ชมไปซื้อยางนะครับ อย่าไปดูว่ายางเก่ายางใหม่นะครับ ให้ดูหลักๆดูตรงนี้เลยนะครับ ดูตรงที่เลข4ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะฟ้อง จะหลอกไม่ได้นะครับ ว่าเป็นยางเก่ายางใหม่ เพราะบางทียางสภาพใหม่ๆอยู่ แต่ว่าหมดอายุการใช้งานและอายุเยอะๆก็มีนะเนี่ยฮะ เพราะตัวนี้จะบอกไว้ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับเนี่ยฮะ ถ้าเป็นของนี่ฮะมอไซค์ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยมอไซค์ก็จะมีบอกนะครับเนี่ยอย่างอันนี้จะเป็น 47 09 ก็คือ ผลิตที่สัปดาห์ที่ 47 ของปีนะครับ แล้วก็ปี 09 ถ้า 47 ก็คือปีหนึ่ง 12 4 48 ปีหนึ่งมี 48 สัปดาห์ อันนี้ก็คือไปปลายปี 09 นะฮะ อายุงานก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย ปีนี้ 2020 แล้วก็ประมาณ 10 กว่าปีนะฮะ ประมาณนี้เลยครับ ตัวอื่นก็จะบอกเหมือนกัน อย่างของมอไซค์ก็จะบอกเหมือนกันนะฮะ 100 ก็คือเนี่ยรัศมีหน้ากว้างของยางนะฮะ ความกว้างของยาง 100 มิลลิเมตร แล้วก็นะฮะ 80 ก็คือ ซีรีส์ยางนะครับ แล้วก็ขอบนะฮะ ขอบ 10 นิ้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ คร่าวๆที่จะให้ดูเรื่องของยาง ที่จะให้ทุกท่านได้รู้กันนะครับ ยังไงก็ ลองกลับไป ลองทบทวนลองไปดูอีกทีนะครับ ว่าแต่ละอันยังไง ลืมบอกไปอีกตัวนะครับ ตัวนี้ อันนี้คืออัตราการรับน้ำหนักนะครับ มันจะมีตารางบอกเนี่ย 82 วิก็คือ รับน้ำหนักยังไงก็คือ อันนี้จริงๆเราก็ ผมถ้าโดยส่วนตัวผมก็ว่าไม่จำเป็นต้องดูครับ เพราะว่าเราดูแค่ปีแค่อะไรก็พอแล้วฮะ ตัวอื่นเราก็คือบรรทุกน้ำหนัก ตามหน้างานอยู่แล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ